โอเฮโยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม MenGPalen กับเกม Uma Musume เช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาแปลในส่วนของ quest เทเซน Special นะครับ Training the Trainer นะครับ โดย quest นี้เนี่ยจะมอบตั๋วม้าฟรี 3 ดาวให้เรามาเพิ่มอีกหนึ่งไปนะครับ หลังจากเราทำเสร็จ และระยะเวลาของ quest นี้ครับอยู่ไม่จำกัดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเรื่อยๆไปก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ งั้นเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ นี่คือ quest ทั้งหมดที่คุณต้องทำเพื่อรับม้า 3 ดาวฟรี 1 ตัวนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 40 quest ผมจะอธิบายแบบสรุปนะครับ เพื่อความรวดเร็วและประหยัดเวลาในการเล่นเกมของทุกคนนะครับ 1ครับสะสมคะแนนประเมินหลังจากเล่นจบโหมด career ครับให้ครบ300,000คะแนนครับก็จะเสร็จไปทั้งหมด 4 quest คะแนนประเมินนะครับก็คือในส่วนของเรตติ้งที่เราใช้ในการตัดเกรดของสาวม้าจากเราเล่นจบนั่นเองครับที่มันขึ้นได้ rank A rank B rank C แล้วเนี่ยครับโดยจะมีคะแนนอยู่ถูกไหมฮะคะแนนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นได้ประมาณ rank A เราจะใช้เวลาประมาณ 30 รอบครับในการเก็บคะแนนอันนี้ให้ครบ อาจจะฟังดูเยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราเล่นไปเรื่อยแป๊บเดียวครับไม่กี่วันครับมันก็เสร็จแล้ว 2 ครับเล่นให้จบโหมด career ครับโดยที่สาวม้าของเราครับมี skill อย่างน้อยเนี่ย12 skill นะครับก็จะเสร็จไปทั้งหมด3 quest ครับอันนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะเข้าใจง่ายๆครับแค่ทำตัวละครที่มี skill เยอะนั่นเองครับพอเวลาเราทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็น่าจะเสร็จ quest นี้ไม่ยากครับ 3 ครับพาสาวม้าครับจบในโหมด career โดยได้รับ rank B เป็นอย่างน้อยนะครับโดยมีความชำนาญสนามเนี่ยระดับ A ขึ้นไป quest นี้ครับอาจจะงงนิดนึงผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับโดยสรุปง่ายๆเนี่ยให้เราปั้นสาวม้าที่มีความชำนาญระยะสนามระยะใกล้ที่ระดับ A เนี่ยเป็นขั้นต่ำนะครับจบที่ rank B 1 ครั้ง สนามไมล์ที่มีความชำนาญในระดับ A จบ rank B 1 ครั้ง สนามกลาง rank A จบ rank B 1 ครั้ง แล้วก็ในส่วนของสนามไกลที่มีความชำนาญระดับ A นะครับจบ rank B อีก 1 ครั้ง หลังจากเราทำทั้งหมดเนี่ยก็จะเสร็จไปอีก4 quest นะครับ 4 ครับ จบโหมด career ครับโดยที่สาวม้าครับลงการแข่งขันอย่างน้อย 18 ครั้ง ก็จะเสร็จอีกประมาณ3 quest ครับสำหรับใครที่เล่นแบบสายปั๊มแฟนคลับหรือว่าเล่นตัวละครที่ต้องลงแข่งเยอะๆเนี่ย quest นี้ก็น่าจะไม่ยากอะไรนะครับแต่ถ้าเราเล่นแบบเฉยๆแล้วว่าเราเล่นตามตัวละครที่ว่ามี life goal ประมาณนี้เนี่ยจะไม่มีตัวไหนครับที่เราแต่ต้องแข่งครบ18 ครั้งนะอันนี้ก็จะอาจจะเป็น quest ที่เราอาจจะต้องไปเจาะจงทำนิดนึงนะ 5 ครับชนะ G1 สะสมครับทั้งหมด 200 ครั้งครับก็จะเสร็จไปอีก4 quest เจ้า quest นี้เนี่ยตัวเลขอาจจะดูเยอะครับแต่จริงๆแล้วเราเล่นแป๊บเดียวก็ได้ครับบางตาเนี่ยลง G1 ไปตาละ 7-8 ครั้งครับเล่นๆไปประมาณ 10-20 ตาเนี่ยก็ถือว่าเคลียร์ quest นี้ครับอย่างที่บอกครับ quest นี้ไม่จำกัดเวลาเราก็ทำได้เรื่อยๆครับทีนี้เนี่ยเราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นหัวข้อที่แยกย่อยครับงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ข้อที่ 6 ครับเก็บ 10 ฉายาต่อไปดีครับเมื่อเราเก็บครบทั้ง 10 ฉายาครับเราจะเสร็จไปอีก10 quest ครับ โดยฉายาที่ 1 ครับ G1 Hunter ครับฉายานี้เนี่ยจะได้จากการชนะรายการ G1 ทั้งหมด 7 ครั้งก่อนที่จะจบโหมด career ครับฉายาที่ 2 ครับ Triple Tiara ครับโดยจะเป็นฉายา3มงกุฎม้าเพศเมียนั่นเองครับโดยจะรับจากการชนะรายการโอกะโชเจแปนโอ๊กแล้วก็ชูกะโชนะครับโดยทั้ง 3 รายการเนี่ยจะแข่งตรงรายการกับ3มงกุฎคลาสสิกเลยนะครับ ในส่วนของซัตสึกิโช เจแปนดาร์บี้คิคุกะโช 3 Grand Prix ชนะอาริมะคิเนนและทาราคุสกะคิเนนนะครับ 4 ครับ Spring Triple Crown ครับ ได้รับจากการชนะโอซากะโชเทนโนโชสปริงทาคาราสุกะคิเนนนะครับ ในรอบเดียวกันนะฮะ 5 ครับ Autumn Triple Crown ครับ ชนะเทนโนโช Autumn Japan Cup อาริมะคิเนนก็จะเสร็จ quest นี้ครับ และได้รับฉายามา 6 ครับ Spring and Autumn Emperor ครับนะครับ โดยรายการนี้ครับจะได้รับจากการชนะเทนโนโชทั้งสองรายการนั่นเองครับ 7 ครับ All Rounder ครับ ชนะ G1 อย่างน้อย 3 ครั้งครับ โดยมีทั้งสนามดินและสนามหญ้าอยู่ในราวนั้นครับ ด้วยด่านนี้เนี่ยผมว่ามีตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเอลคอนดอร์พาซ่าแล้วก็ตัวในส่วนของโอครีแคปด้วยครับ น่าจะทำให้เราเนี่ยเสร็จ quest นี้ได้ค่อนข้างง่ายครับ 8 ครับ Speed Queen ครับ อันนี้ได้ง่ายๆเลยครับ คือทำ speed ถึง1,200ครับ 9 ครับชำนาญสนามดินครับ ฉายานี้จะได้จากการที่เราเนี่ยลงแข่งชนะสนามดินทั้งหมด 10 ครั้งครับ 10 ครับ Genius of Hard Work ครับฉายานี้เนี่ยจะได้จากการที่เราจบการฝึกโหมด career ครับ โดยที่สนามฝึก Power ของเราเนี่ยถึงเลเวล5ครับ ต่อไปเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ เก็บ skill ทองทั้ง 8 skill นี้ครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรอบเดียวกันนะครับ แล้วเราจะเสร็จอีก 8 quest ครับ skill ที่ 1 ครับ Professor ของคิตะครับ อันนี้เนี่ยหาได้จากการ์ดคิตะแล้วก็ตัวละครรูดอฟนะครับ 2 ครับ Swinging Maestro ครับ หาได้จากมัมมี่คีกนะครับ แล้วก็ตัวละครคลีกกับน้องมายาโนะท็อปกันชุดแต่งงานครับ 3 ครับ Be Line Burst ครับ หาได้จากการ์ดเดชิโอฟาเวอร์ตัวละครแม็กควีนชุดขาว แล้วก็นาริตะไบอันนะครับ 4 ครับ In My Body and Mind ครับ หาได้จากการ์ด Special Peep นะครับ ต้องเป็นค่ากัดนะครับ และการ์ดแจก Winning Ticket จากในเรื่องครับ และนอกจากนี้ครับเรายังสามารถหาได้จากตัวละครอย่าง Special Peep นะครับกับนาริตะไบอันเองครับ 5 ครับ skill Rushing Gale ครับหาได้จากการ์ดโทไคเทโอครับ 6 ครับ skill ประตูทองครับหาได้จากการ์ดคุณทัศนาแล้วก็ตัวละครไซเลนซูสกะครับ 7 ครับ Beat of Face Air ครับหาได้จากการ์ดวอดก้าตัวละครวอดก้ากับตัวละครมายาโนะท็อปกันนะครับ 8 ครับ skill เร่งตอนเข้าโค้งครับหาได้จากการ์ดโกชิปสาย stamina นะครับไม่ใช่การ์ดแจกอีเวนท์ที่แล้วนะแล้วก็ตัวละครโอคุริแคปและตัวละครแอร์กรุ๊ปชุดแต่งงานครับ quest ที่เหลืออีก3 quest สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ quest ที่เป็นสะสมจำนวนครั้งที่เราสำเร็จ quest ก่อนหน้านี้ครับแปลว่าถ้าเราทำ quest ด้านบนทั้งหมด 37 quest เสร็จเนี่ยก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น quest และแค่นี้ครับเราจะได้รับม้า3ดาวมาฟรีแล้วครับโดย quest นี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรพิเศษครับแค่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ หลังจากทำ quest นี้จบครับเราก็จะเป็นเทรนเนอร์เต็มตัวแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ